เบิ่งแต่อีตนเจ้าของให้ค่ะ ปีนี้บอกเลยว่าผลไม้บ่ได้ตามคาด สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า เพื่อนๆขา มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งบักลิ้นจี่ ช่วงที่เอ็มว่าเอ็มสิมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งว่าสิอักไว้ก่อน เพราะตอนนั้นน่ะ ดอกมันดกแฮงค่ะ แต่ว่าเอ็มสิอยากให้เพื่อนๆเบิ่งหน่วยน้อยมัน แต่ว่าบัดทีนี้มันบ่เป็นไปตามคาดค่ะ ลมก็บ่มี ฝนก็บ่มา แล้วคล้ายๆว่าอากาศมันบ่ได้แหมค่ะเพื่อนๆ มันสลัดหน่วยถิ่มเบิด อีกเหตุหนึ่งก็คืออาจจะน้ำบ่เพียงพอจั่งซี้นะ เฮาก็หดน้ำอยู่ แต่ว่าอากาศมันอบแฮงค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้หมากไม้เฮานี่สลัดหน่วยถิ่มเบิด แทบจะบ่เหลือค่ะ จากที่ดอกแบบบานสะพรั่งเลย เอ็มกะว่าสิเอามาไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเอ็มน่ะเซอร์ไพรส์เองเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะ เพื่อนๆเห็นบ่จ้า <laughs> นี่คือบักลิ้นจี่ โอ้ย เบิ่งค่ะ ดอกนี่แบบกองหน่วยน้อยนี่เต็มเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ดีๆกลายเป็นว่า มันสลัดหน่วยถิ่มเบิดเลยค่ะ นี่ แต่ว่ายังบ่ได้สุกคัก แดงแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เบิ่งแต่อีตนเจ้าของให้ค่ะ ปีนี้บอกเลยว่าผลไม้บ่ได้ตามคาดค่ะ เบิ่ง เอ็มสิให้เพื่อนๆเบิ่ง โอ้ย เบิ่งดูค่ะ นี่แม่เพื่อนๆ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ เอ็มละโอ้ย เสียดาย เอ็มอุตส่าห์ว่าสิให้เพื่อนๆได้ชมว่า มันก็สิสุกแดงเต็มต้นเนาะ ตอนนั้นเอ็มจั่งสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ เบิ่งบ่เหลือเลยค่ะ เหลือแต่ก้าง อีตนเจ้าของเด้ เพื่อนๆเบิ่งเลยค่ะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เอ็มกะว่าประมาณนี้ล่ะ เอ็มสิมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง ให้เห็นความสวยงามบานสะพรั่งของเธอ คือสิแดงเต็มต้นน่ะนะค่ะ แต่ว่าบ่เป็นอย่างที่คิดค่ะ อันนี้เป็นปีกายนี่เป็นประมาณห้าหกหน่วยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นปีแรกของเธอล่ะ เพราะว่าปีกายนี่ถือว่าเธอบ่ได้ผลผลิตค่ะ เบิ่งแหน่เพื่อนๆ เอ็มละโอ้ย เสียใจอยู่เด้อ <laughs> เบิ่งดูค่ะ แต่ว่าต่อระบบน้ำใหม่ แต่ว่าโชคดีค่ะ มื้อก่อนนี่ฝนตกแฮงแฮง ปานได้ขึ้นสวรรค์ค่ะทุกคน โชคดีอยู่ค่ะ ฝนตกมาฮำให้ มื้อนี้หน่วยโต่งแดงเลยค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งมันหล่นหมดค่ะ ง่าน้อยง่าใหญ่ก็หล่นถิ่มเบิด หมากก็หล่นเต็มดินเลยค่ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ เอ็มอยากให้เพื่อนๆเห็น เบิ่งดูพุ้น เบิดต้นนี่ก็สิพอโลอยู่บ่คะ บ่อยากพาก เบิ่งดูพุ้น กะว่าสิเอาไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆ คิดว่ามาถ่ายคลิปนี่หน่วยนางต้องแดงเต็มต้นแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าบ่เป็นอย่างหวังค่ะ บ่เป็นอย่างคาดค่ะ ปีนี้ยอมรับว่าผลหมากรากไม้ในสวนเฮานี่อาจจะบ่ได้ผลผลิตเท่าที่คาดไว้ค่ะ อาจจะบ่ได้ เพราะว่าเป็นนำอากาศหรือเป็นนำหยังแหน่ เอ็มก็บ่แน่ใจ เพราะว่าเฮายังหาสาเหตุมันบ่ได้ บักเงาะเห็นกับผิดหวังค่ะ เป็นโรคใบไหม้อีกแล้วค่ะ ถึงฤดูกาลให้หน่วยก็เป็นโรคใบไหม้ บางต้น ต้นนี้เคยหน่วยแดง เคยได้เป็นถังก็บ่ได้ค่ะ ก็บ่ได้คือกัน บ่ได้ ที่จะมีคงที่แน่ก็สิเป็นบักสีดา แต่ว่าตกมาปีนี้ อากาศมันอบแฮง ต้นไม้เฮาเหี่ยว ถึงแม้เฮาสิให้น้ำ แต่ว่ามันกะบ่ชุ่มฉ่ำคือน้ำฝนเนาะค่ะทุกคนเนาะ หมากสีดาจากเคยหวานกรอบก็จะออกแบบเนื้อผุๆจักหน่อย เหี่ยวๆจักหน่อยค่ะ ถึงแม้เฮาจะฉีดฮอร์โมนให้น้ำปกติ แต่ว่าน้ำมันกะคือว่าล่ะ มันซุ่มแต่นำเหง้ามันจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็บ่สามารถที่จะให้ซุ่มได้ส่ำฝนตกได้จั่งซี้นะจ้ะ เพื่อนๆเบิ่งค่ะ นี่บักสีดา อันนี้คือที่เฮาสั่งมาใหม่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ว่าใหม่ดอกค่ะเพื่อนๆ 8 เดือนแล้วค่ะ เริ่มเก็บผลผลิตแล้ว นี่ฝนตกมาเบิ่งโลดค่ะ แตกยอด บวกกับเฮาให้ฮอร์โมนค่ะ ให้ปุ๋ยน้ำ ให้ฮอร์โมนมันค่ะ แตกยอดแตกหยัง น่าก็ชุ่มฉ่ำโดดอยู่ จริงๆ มีหมากเด้อค่ะ บักเงาะเพื่อนๆ มีหมากอยู่เด้อค่ะ แต่ว่านางบ่สมบูรณ์แหมทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเลย นางบ่ค่อยสมบูรณ์ เบิ่งหน่วยของนางโลด ปุ๋ยเอ็มก็ใส่แล้วหั้นนะ มีลูกอยู่แต่ลูกไม่สมบูรณ์ ก็เลยบ่รู้ว่าปีนี้ โอ้ย บ่รู้ว่าจะได้ส่ำใด ได้เท่าใดก็เอาละค่ะทุกคน เฮ็ดจั่งใดได้ ปีนี้อากาศมันอบแฮงอีหลี หมากไม้นี่แห้งกรอบขูลงหมดเลยค่ะ ต้นนี้ไคแน่ หน่วยใหญ่ดีอยู่ค่ะ เบิ่งหน่วยเธอ แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่ง อันนี้เริ่มแตก อันนี้น้ำหลายเกินไปเด้นี่ค่ะ ดูเลยนี่ นางแตก น้ำหน่วย น้ำนางใหญ่เกินไปนะ โอ้ย บ่แม่น น้ำหลายเกินไป ให้น้ำเกินค่ะ เทิงอันหดน้ำ เทิงน้ำก็อยู่ตรงนี้ ละการฝนตกลงมามื้อนั้น <coughs> ส้ม ส้ม บ่ส้มค่ะ บ่สุกนะคะ บ่รู้ว่าสิได้เนื้อมันส่ำใด อ๋อ ก่อน นะคะ ปีนี้ลำไยค่ะ ต้องถ้าลุ้นตอนเธอใหญ่ แต่ว่ายอมรับว่าตอนนี้เธอดก ปีกายเธอบ่เป็นหน่วยเลยค่ะ ปีกายเธอบ่เป็นหน่วยเลย เป็นแบบว่าเป็นกระท่อนกระแท่น แล้วก็เผิ้งมาตอดเบิด กลายเป็นอิหยังก็บ่รู้ค่ะ บ่ได้กินหมากค่ะ ปีกายบ่ได้กินลำไยจักหน่วยเลย แต่ปีนี้นางดกนะคะ เพื่อนๆ มาใกล้ๆค่ะ ปีนี้นางดกค่ะ เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนอันมาฉีด แล้วก็สิฉีดไอ้ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แคลเซียมโบรอนค่ะ จับหมากอีก เพราะว่ามันจะอยู่ช่วงที่พายุจะมา พายุช่วงนี่แหละค่ะ เมษานี่แหละ คันนางบ่โลนเบิดต้องถ้าเบิ่งค่ะ นี่ต้นหนึ่งที่เคยเป็นความหวังของครอบครัวเฮา เพื่อนๆจ๋าเบิ่งโลด เอ็มกำลังสงสัยว่า ของเอ็มนี่สวนเอ็มมันบ่มียาฆ่าหญ้า มันอาจจะมีพวกด้วงพวกหนอนกอพวกอิหยังต่างๆเนี่ยถึงหน้าฝนมามันสิลงไข่อยู่พื้นแล้วทีนี้บ่แม่นถึงหน้าแล้งมามันก็สิลงไข่อยู่พื้นจังซี้นะฮอดหน้าฝนมันก็สิไต่ขึ้นมาหรือเปล่าบ่รู้หรือว่ายามมาหดน้ำมันไต่ขึ้นมาแล้วมันมาขึ้นต้นไม้เฮาหรือเปล่าเพื่อนๆเบิ่งค่ะหน่วยบักเงาะปีนี้บอกเลยว่าบ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์เลยค่ะ บ่รู้ว่าสิได้ผลผลิตส่ำใด แล้วต้นไม้เฮานี่ถูกหนอนขึ้นไปเจาะกินเป็นบางต้นค่ะกิ่งใดถูกกินนี่คือไหม้เบิดเลย แต่เพื่อนๆเบิ่งหน่วยมันบ่สมบูรณ์หน่วยมันบ่ตรง เบิ่งค่ะโอ้ย เอ็มก็บ่รู้ว่าเอ็มจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรใดหมากมันจะตรง จะต้องเลี้ยงปุ๋ยอีกจั่งใดเบิ่งแหน่ค่ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ค่ะเอ็มให้เพื่อนๆเบิ่งหน่วยมันแหม ต้องรอดูตอนต่อไป อันนี้คือทุกปีเธอจะเป็นความฝันความหวังของครอบครัวเฮาค่ะต้นนี้นางสิได้หลายที่สุดเลย ตอนนี้ก็ต้องเบิ่งว่านางสิจั่งใดหรือว่านางยังบ่โตเต็มที่หรือเปล่าจั่งซี้นะจ้ะต้องท่าเบิ่ง ปีนี้เฮาบ่สามารถที่จะควบคุมอิหยังได้เลยค่ะ มันควบคุมบ่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เขียวใหญ่ค่ะ ปีกายนางหล่นถิ่มกับเมิดค่ะปีนี้ก็พอได้กินหมากอยู่ ใหญ่มากจ้ะทุกคนใหญ่เลยค่ะ ใหญ่หลายใหญ่ค่ะ บ่ดกค่ะแต่ว่าหน่วยใหญ่ค่ะ เพื่อนเบิ่งหน่วยโลดค่ะ เอ็มบ่รู้ว่านางกำลังสิใหญ่หรือว่านางจั่งใดซั่นเด้โอ้ นี่โรคใบไหม้มานี่ค่ะลามไปหมดแล้วค่ะแทบทุกต้นเลยค่ะอู้เหลียวไปแม่นหมดค่ะ นี่บักม่วงแก้วค่ะทุกคน บักม่วงแก้วค่ะอุ้ยล้นกับหลายค่ะเบิ่งงางกองปีนี้นั่งดกค่ะปีก่อนผู้นางจะดกปีกายนางก็บ่ดกปานใดปีนี้นางดกดีค่ะอันนี้บักม่วงแก้ว น่าจะเป็นแก้วพันธุ์ใหม่มั้งเอ็มก็บ่รู้ว่าแก้วหยังแต่ว่าเอ็มเอิ้นแต่บักม่วงแก้วไข่เพราะว่าหน่วยนางบ่ใหญ่มันบ่เหมือนบักม่วงแก้วโบราณตะกี้ค่ะ นี่อีกงานหนึ่งค่ะ เอ็มยังบ่ได้มาห่อเลยเดี๋ยวหยุดสงกรานต์พอดีปกติแล้วปีนั้นสงกรานต์ได้กินหมากแล้วค่ะแต่ปีนี้บ่ได้กินเพราะว่านางเป็นสองชุดค่ะ นางเป็นสองชุดชุดแรกเก็บไปเบิดบางยานี่ชุดที่สอง ชุดที่สองของเธอมันก็เพิ่งบานค่ะก็สิมาห่อน่าจะได้กินไส้หนาฝนพอดีค่ะน่าจะประมาณพฤษภาเพราะว่าหลังห่อแล้วประมาณเดือนนึงนั่นก็สุกนั่นก็ตรงค่ะนะน่าจะประมาณพฤษภาเนี่ยแหละค่ะทุกคน เบิ่งดูปีนี้ก็ เอ็มก็ต้องมาห่อเดี๋ยวมึงดู นี่มือหยุดสงกรานต์มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เอ็มก็ได้หยุดงานแล้วเอ็มก็สิได้มาห่อ นี่ละจ้า ตอนนี้ผลไม้ของสวนเฮาเป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ บักเงาะกะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด หน่วยกะน้อยๆ อะ บ่ตึง คันสิว่าขาดน้ำก็บ่แม่น แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่านางกำลังเผชิญกับโรคหยังเนาะจ้า ก็สิมีแหน่นี่ล่ะ ที่จะเป็นชมพู่ค่ะ ที่ค่อนข้างอาจจะดูแลง่าย แต่ก็ต้องเบิ่ง ถ้านางบ่โลนเบิดเด้จ้า แต่คิดว่าน่าจะเอาทันอยู่ดอกค่ะ ก็สิมาช่วงฝนพอดี ก็ต้องท่าลุ้นเรื่องรสชาติกัน แต่ว่าก็บ่น่าจะมีปัญหา ถ้าเฮาฉีดโบรอนไว้นำจั่งซี้นะจ้า แต่ว่าปีนี้บักเงาะน่าจะผิดหวัง แต่ต้องท่าเบิ่งลำไยในตอนต่อไป แต่ลิ้นจี่นี่คือผิดหวังแล้วค่ะ ลิ้นจี่นี่ผิดหวังแฮงค่ะ หล่นเบิดเลยค่ะ บ่เหลือ สลัดลูกถิ่มเบิดเลยจ้า แต่ว่าสวนเทิงเอ็มยังบ่ทันได้อัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่ง เดี๋ยวเอ็มสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งอยู่จ้ะ เพราะว่าต้นไม้เฮาทางนั้นก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเอ็มสิอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งสวนของเฮาเรื่อยๆ จ้ะ ปีนี้เป็นปีที่ 4 ที่ 5 แล้วเนาะ ปีที่ 4 แล้ว ปีที่ 4 ปีที่ 5 แล้วค่ะ 3 ปีแรกก็ยังบ่ได้ผลผลิต ปีที่ 4 ปีนี้เป็นปีที่ 5 ผลผลิตเฮาก็จริงๆ มันก็น่าจะเริ่มเต็มที่ แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอันใดจั่งซี้นะจ้า ไหนจะเจอลม ไหนจะอากาศที่มันบ่สม่ำเสมอจั่งซี้นะ หรือว่าเฮาอาจจะขาดประสบการณ์ด้านไหนจั่งซี้นะ หรือว่าเพื่อนๆ มีเทคนิคดีๆ มีคำแนะนำดีๆ ฝากสวนตาย้อนำเด้อค่ะ แนะนำแหน่ว่าเงาะเป็นแบบนี้ควรสิเฮ็ดแบบใดจั่งซี้นะ ส่วนเรื่องหนอนนี่เอ็มคิดว่ามันน่าจะขึ้นจากพื้น เฮาบ่ได้มียาฆ่าหญ้า มันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันจะวางไข่อยู่ข้างล่าง ฮอดฤดูฝนมันอาจจะขึ้นมาอยู่ต้นก็ได้จั่งซี้นะ มันก็คอยเจาะกินต้นไม้เฮาหรือเปล่าจั่งซี้นะจ้า เพราะว่าฮอดฤดูนี้มายามใดนี่ ต้นไม้เฮาสิกลายเป็นหนอนเจาะกินจั่งซี้นะ ถึงเฮาจะพยายามที่จะกำจัดมันจั่งซี้นะ มันก็ยังมีอยู่จ้ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีเทคนิคดีๆ หรือมีคำแนะนำดีๆ คนใดที่เฮ็ดสวนประสบความสำเร็จ แนะนำเอ็มมาแหน่เด้อค่ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ จั่งใดกะฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เอ็มแหน่เด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย